ครับสวัสดีครับชมรมกีฬามวยไทยตำบลหนองหลวงเราก็เริ่ม การฝึกซ้อมนะครับ วันนี้เยาวชนมาสิบกว่าคนนะครับ แต่ก็ทยอยกำลังเดินทางมาถึงนะครับ นี่แหละครับชมรม กีฬามวยไทยตำบลหนองหลวงนะครับ ซ้อมเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารเริ่มนะครับเริ่มเริ่มแล้วนะครับ อ้าวจดมวยให้ดีลูกจดมวยให้ดี จดมวยให้ดี ออกหมัดเท้าเข่าศอก เร็วครับเร็วครับเร็วครับ อ้าวนี่แหละครับ ก่อนจะฝึกซ้อมจริงนะครับ นี่เราก็ให้เยาวชนหลังจากบริหารร่างกายเสร็จ ก็ มาวอร์มแบบชกลมนะครับ นี่โดยมีท่านอาจารย์ หยุยล็อกไวเลอร์นะครับอ่าผู้ฝึกสอนนะครับแล้วก็คุณพ่อ คุณพ่อสิทธิศักดิ์ปางทองนะครับ อ่าเนี่ยท่านก็มาดูแลเหมือนกันท่านเป็นห่วง เยาวชนนะครับ อ้าวออกอาวุธหน่อยออกอาวุธหน่อยเร็วๆอ้าวออกอาวุธหน่อย ชกลมให้ดีชกลมให้ดีอย่าเล่นกันนะลูกอย่าเล่นกันนะ เอาชกลมไป อ่าครับท่านใดประสงค์จะมาฝึกซ้อมกับเยาวชนเราก็เรียนเชิญได้นะครับเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคาร ครับผมสวัสดีครับ